โอเคครับ ตอบคำถามนะครับว่าทำไมเวลาเรายกเวทนะครับเล่นเวทนะครับเล่นฟิตเนสช่วง ท้องว่างเนี่ยถึงรู้สึกว่า เลือดกล้ามเนื้อมันปั๊มมากกว่าและถึง feel good มากกว่าเวลาที่เราเล่นหลังจากที่ทานอะไรไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ผมก็ต้องไปถามกับ เซียน fasting นะครับเซียน fasting พี่รอยนะครับพี่รอยเจ้าของเพจกล้ามกบฏนะครับว่า มันเป็นยังไงพี่รอยก็ให้คำตอบกลับมานะครับว่าเพราะว่า เลือดเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไป เลี้ยงที่ท้องนะครับไม่จำเป็นต้องไปย่อยอาหารช่วงก่อนหน้านี้นะครับทำให้ มันสามารถไปที่กล้ามเนื้อที่เราเล่นได้หมดเลยนะครับและทีนี้ก็จะมีคำถามต่อมาอีกนะครับว่า อ้าวแล้วมันไม่เอา กล้ามเนื้อไปเป็นพลังงานหรอครับไม่หรอกครับเพราะว่าไกลโคเจนที่ยังสะสมอยู่ใน กล้ามเนื้อจากมื้อของวันก่อนหน้านี้นะครับก็ ยังอยู่นะครับยังอยู่ในเราก็สามารถใช้ ไกลโคเจนตรงนั้นแล้วก็ fat มาเป็นพลังงานได้นะครับโดยตรงนะฮะโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเสีย mass มากนะครับอันนี้ก็เป็นตอบคำถามสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไม บางทีเล่นเวทช่วงท้องว่างนะครับถึงแบบรู้สึกดีกว่า feel ดีกว่านะครับก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับเรื่องเราไม่ต้องมาอึดอัดท้องนะครับเลือดก็ปั๊ม flow ไปที่ muscle ส่วนนั้นได้ อ่ามากกว่า นะครับ แต่ก็เสริมนิดหน่อยนะครับว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับเสมอไปเพียงแต่ว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์ในการเหมาะ ที่จะ fasting หรือว่าจะเล่นฟิตเนสช่วงท้องว่างเท่านั้นเองนะครับลองลองไปปรับใช้กันให้ตรงตามไลฟ์สไตล์นะครับ